สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลล์เหมียวอีกเช่นเคยนะคะ กับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สาขาศรีสะเกษนะคะ แนะนำแนะนำก่อนนะคะ เต็นท์เราอยู่ตรงไหน เต็นท์เราอยู่ตรงข้ามโฮมวันศรีสะเกษนะคะ ถนนสะพานขาวนะคะ มาพบกับเราได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเหมียวจะมารีวิวรถกระบะเป็นรถกระบะนะคะ สไตล์แบบ สไตล์หล่อมาเลยนะคะเหมียวก็จะมารีวิวนะคะ เป็นตัว D-Max Highlander นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ตัวนี้มา หล่อกันเลย เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะคะ รับชมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกตัวเครื่องรถก่อนนะคะ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกนะคะ มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ แล้วก็แต่งมาสไตล์หล่อเลยนะคะ หล่อมากรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวชมรอบๆชมรอบๆคันกันนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับภายนอกกันนะคะ ดูไปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวมาชมภายใน ตัวรถกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่าภายในนะคะ ภายในข้างหลังภายในสวยมากเลยนะคะ จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่ เป็นพวงมาลัย power อ่าตัวนี้จะเป็นระบบ เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องเสียงบลูทูธได้นะคะ ภายในคือสวยมากนะคะ มาต่อกันที่ตัวเครื่องนะคะ ลูกค้าค่ะมาต่อกันที่ตัวภายในเครื่องของรถคันนี้เลย มาชมกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ลูกค้าคานเดิมหน้าเดิมนะคะ หน้าเดิมมากเลย ดูจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ดูจากเพจรถเพจรถยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ตรงนี้ อะไรอะน็อตนะคะน็อตยังไม่มีการหมุนยังไม่มีการหมุนเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะสำหรับตัวตัวนี้นะคะ เครื่องยังใหม่มากเลยนะคะ นะคะท่านใดนะคะ สนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของสุดหล่อคันนี้นะคะ ติดต่อมาที่เหมียวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม นะคะ ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ หก สาม ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สาขาศรีสะเกษนะคะสำหรับวันนี้นะคะเหมียวก็มาฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีรีวิวรถให้ลูกค้าได้ชมอีกนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ